ก็โอเคนะครับเพื่อนๆ ก็สวัสดีนะครับสำหรับวันนี้ ตอนนี้เราก็อยู่กับ Pokémon trading card games ในชุดหมอกสีชาดนะครับ ซึ่ง EP นี้เป็น EP ที่ 7 แล้วนะครับ โอเค เพื่อไม่เป็นการเสียเวลา เราก็ทำการ เลือกซองการ์ด อันนี้ไม่ได้เลือกครับ เอาตามที่มันเรียงครับ นี้เราจะเปิดกัน 2 ซองนะครับสำหรับ EP ที่ 7 มาเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา เรามาเปิดกันเลย มาดูกันว่าเราจะปังหรือเราจะเกลือนะครับ ตรงนู้นนะครับ ใบหลังไว้ใบหน้าพลิกกลับมา ฟึบ โอ้ได้เป็นเทรนเนอร์โกโยนะครับ อันนี้ได้ซ้ำนะครับ เราเคยได้แล้วนะครับแต่ไม่เป็นไร เกโคคาชิระอันนี้ก็ซ้ำนะครับ ฟราเบเบนี่ก็ซ้ำนะครับ ส่วนไปอเดสนี่ก็ซ้ำนะครับ สุดท้ายเป็น การ์ด ยูนะครับ เป็นธรรมดานะครับ เป็น อุ้ยอุ้ยอุ้ยนะครับ โอเค ไม่เป็นไรซองแรกก็เกลือกันไปนะครับสำหรับ EP ที่ 7 โอเค ไม่เป็นไร ยังเหลืออีกซองสำหรับ EP ที่ 7 เนาะ หวังว่า ซองนี้จะปังนะครับเพื่อนๆ มา ดูกันเลย ใบหลังไปไว้ใบหน้าเพื่อที่จะได้ลุ้นเป็นใบสุดท้ายนะครับ ปึ๊บ ฟึบมานะครับ ใบแรกเป็นอุอุนะครับ อันนี้ก็เราก็มีแล้วนะครับ เป็นใบซ้ำนะครับ โบคาคาซารุนะครับ เอกานี้นี่ก็ซ้ำแล้วนะครับ ส่วนใบที่ 4 เป็นผู้ดูแลเป็นเทรนเนอร์นะครับ มาลุ้นกันว่าเอ้าใบสุดท้ายขอบเป็นการ์ดฟอยล์นะครับดูว่าจะได้เป็นอะไรนะครับ ได้เป็นอะไร ได้เป็นการ์ด R นะครับ เป็นการ์ด R นะครับ ฟุบขึ้นมาเป็นคลื่นน้ำกระเพื่อมนะครับเพื่อนๆ คลื่นน้ำกระเพื่อม สำหรับ EP นี้ก็ถือว่าเกลือเนาะ2ซองได้ การ์ด R มาแค่ใบเดียว แต่ก็การ์ดก็สวยอยู่นะครับ เดี๋ยวขออนุญาตใส่ซองสักครู่นะครับซองเรานะครับ นะครับ นะ ก็สรุปกัน ได้ง่ายๆนะครับสำหรับ EP 7 เพื่อไม่ให้มันยาวเกินไปนะครับ สรุปละเกลือนะครับสำหรับ EP ที่ 7 โอเคครับแล้วเดี๋ยวพบกันใหม่คลิปต่อไปนะครับ